เปิดราคามาโดนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ Mini Cooper SE เวอร์ชัน2024 นะครับทุกคนพอดีว่าผมเดินมาเจอที่ สยามพารากอนนะครับ อยู่ข้างๆร้านโซนี่นะครับผมทุกคนครับโหดูข้างหลังครับเนี่ย ใส่น้ำได้ 4 แพ็คนะครับทุกคนครับ <laughs> ข้างล่างนี่ก็ มีอุปกรณ์พวกชาร์จแบตนะครับทุกคนครับ ตัวนี้เป็นตัว EV ล้วนนะครับทุกคนนะครับ ดูรูปร่างรูปทรงสวยจริงๆนะครับ 1.699 ล้านสำหรับ Mini Cooper SE ที่ เขาเคลมในสเปคนะ สเปคเขาเคลมวิ่งได้ 402 กิโลเมตรนะครับทุกคนครับ เห็นไหมแต่ดูว่าดูยังเปลือยๆอยู่นะทุกคนก็ประหยัดต้นทุนอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ Mini Cooper SE เวอร์ชัน2024 ตัวนี้นะครับผมแต่ไฟท้ายสวยนะ บอกเลยว่าไฟท้ายสวยมากนะครับทุกคนครับ นะ นี่ เราให้ดู ตัวเต็มๆนะครับทุกคนพอดีเดินเนี่ยครับผมก็เลยปิดดูครับ นี่เห็นไหมครับ ผมชอบไฟท้ายมากนะทุกคนครับเนี่ยครับ Mini Cooper นะครับทุกคนครับเป็นตัว All New นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือตัว ไฟฟ้าล้วนนะครับทุกคนเอาไปชาร์จได้เลยครับนี่ครับอ่ะ เรามาดู วัสดุด้านในนะคือวัสดุด้านในก็แน่นอนมันต้องลดต้นทุนมานิดนึงนะครับผมทุกคนครับ นะอันนี้โอ้โหวัสดุนี่ แข็งๆนิดนึงนะเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับผมนะแต่ว่า ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวครับนะครับนะถ้าลองลูบไล้สัมผัสดูนะครับ ตัวรถดูตัวด้านในของรถจะออก plain ๆนะครับทุกคนหน้าจอเป็นกลมๆนะครับนะผมไม่ได้นั่งนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวผมใหญ่แล้วมันแคบนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปนั่งนั้นก็เลยไม่ได้สัมผัสนะครับว่าเบาะมันนุ่มๆกันขนาดไหนนะครับทุกคนต้องลองมานั่งเองนะครับผมนี่ตอนนี้อยู่ บูธนี้อยู่ที่ สยามพารากอนนะครับ 1.699 ล้านครับคือทำราคามาได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Mini Cooper นะครับผมนะ อ่ะลองมาดูนะครับด้านในคือด้านหลังก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าถ้าจะบรรจุของเยอะหน่อยก็ บอกเลยว่าลำบากหน่อยนะครับทุกคนครับบอกแล้วว่าจุน้ำได้4แพ็คนะครับ แต่ถ้าเป็นรถจ่ายตลาดได้เนี่ยก็ โอเคมากๆเลยนะครับทุกคนครับนะเนี่ยล้อแม็กลายล้อแม็กผมว่ายังไม่โดนนะแต่ก็ เอาหน้ามัน 1.699 ล้านนะก็ยังย้ำคำนี้อยู่นะครับทุกคนอ่ะลองทุกคนลองมาดูแล้วกันนะครับ